ครับสวัสดีครับ พวกเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากนะครับ ช่วง4โมงครึ่งเราจะมีงานเสวนากัน โดยที่มีเพื่อนๆ สสจากพรรคก้าวไกลกันมานะครับ
ไอซ์ค่ะ รักชนกศรีนอก
ครับแบงค์ศุภณัฐบุญชนันท์ครับ
วันนี้เรามางาน
Fresh Friend Feast
โอเค4โมงครึ่งนะครับ เจอกันที่รามนะครับ ตึกศิลาบาท ครับผม
ต้องสำคัญที่สุด จุดยืนของการเมืองของประชาชนว่าอยากให้ประเทศไปใน direction ไหนอ่ะมันควรเป็นประชาชนกำหนด มันควรเป็นประชาชนกำหนดแล้วเขากำหนดผ่านใครก็กำหนดผ่านการเลือกตั้งอย่างเดียวนั้นเขาไม่สามารถกำหนด direction ของประเทศผ่านการเลือกตั้งตุลาการศาลได้เขาไม่สามารถกำหนดผ่านการเลือกตั้งรัฐบาลได้เพราะสุดท้ายรัฐบาลก็มาจากการควบรวมเสียงในสภาอยู่ดีเพราะฉะนั้นสสเลยเป็นกลไกแรกเป็นหน้าด่านสูงสุดถ้าเลือกถูกคนเลือกถูกอุดมการณ์มันก็จะส่งผลให้มันดีขึ้นแต่ทุกวันนี้มันมีปัญหาอย่างเช่นเรื่องของสวที่มีอำนาจในการเลือกตั้งอย่างตุลาการอย่างเงี้ยมันกลายว่าสวก็มาจากไหนมาจากการแต่งตั้งตั้งขึ้นมาซึ่งสุดท้ายแล้วเราเห็นแต่ละคนก็รู้แล้วว่ามีสายใยสัมพันธ์กับขั้วอำนาจเก่าหรือไม่อย่างไรนะครับหรือแม้กระทั่งว่าการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ดี
ประชาธิปไตยไทยจะไปต่อได้ยังไงในเมื่อรัฐธรรมนูญมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณกล้า
คือจริงๆเมื่อกี้สองคนนี้พูดดีมากเลยนะครับ มีพูดถึงทั้งความหลังและความหวัง ซึ่งจริงๆในชีวิตคนเราเนี่ยมันอยู่กับอย่างนี้แหละครับ อยู่กับความ หลังอย่างหนึ่งกับความหวังอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้เราอยู่บนความหวังว่าในอนาคตมันจะต้องดีกว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยู่เนี่ยเรากำลังอยู่กับความหลังที่มันเกิดขึ้นมา เราถูกแทรกแซงแล้วกันเป็นการแทรกแซงที่ทำรัฐธรรมนูญนี้ขึ้นมา
ในมหาวิทยาลัยของตัวเอง แล้วก็เป็น active citizen ให้กับประเทศนี้